สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนเมษายน 2563 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปเลยนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการดูดวงไพ่พยากรณ์นะครับที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้ว แล้วก็ฝากบอกด้วยนะครับว่าการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านแบบดวงโดยทั่วไปสำหรับชาวราศีธนู แล้วก็ลัคนาธนู ไม่ได้เป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังบ้างว่ามันเป็นแค่ดวงโดยรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการทราบแบบละเอียดก็ไปแอดไลน์ ID ตามที่บอกที่ user boopaya นะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของ ไพ่พยากรณ์ในช่วงของเดือนนี้กันนะครับ ไพ่ main หลัก Energy ในช่วงของเดือนนี้ได้ Ten of Cups เกิดขึ้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณได้ถึง 10 ถ้วยเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากเลย มีในลักษณะของทิศทางนะครับ หรือในเรื่องของ สภาพโดยรวมทั่วไปนะครับ อาจจะมีในลักษณะของผลที่ได้คือมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็ม หรือลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้าใจกันดีนะครับ ปรับจูนกันได้ หรือลักษณะของความคิดและทัศนคติไปในทางเดียวกัน เนื่องจาก Ten of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการบริบูรณ์ 10 ถ้วยเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูดูได้ทั้งราศีและลัคนานะครับ คุณมีโอกาสที่จะเจอในเรื่องของความมีรักแท้ รักที่ดี รักที่สมหวัง แล้วก็รักที่เป็นไปได้ นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสเอื้อต่อคุณที่จะมีความสุขความหวังนะครับในช่วงของเดือนนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาโดยง่ายนะครับสำหรับบางคน บางคนก็อาจจะมีความรักอยู่แล้วก็ดีขึ้น ใครที่มีความรักที่ยังไม่ดี ก็มีโอกาสที่คุณจะมีแนวโน้มทิศทางที่มันจะดีขึ้น หรือใครที่มีปัญหาอยู่ มันก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะจบทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีสองทางให้เลือกคือ จบแบบเริ่มต้นใหม่กับจบแบบเขากลับมาแล้วดีกันประมาณนี้ มันอยู่ที่ว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้ มันอยู่ในสถานการณ์ไหน แล้วตัวคุณเองนั้น พฤติกรรมหรือการปรับทุกอย่างที่มันไม่ดีนั้นเป็นในทางใด ถ้าคุณปรับพฤติกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกหรือไพ่กำลังจะบอกเนี่ย คุณมีโอกาสที่คุณจะได้คู่นั้นกลับมา แต่ถ้าเกิดคุณยังทำพฤติกรรมเดิมๆ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรผิด หรือ ไม่ใส่ใจหรือไม่ดูแลเขาเลยว่าเขาจะคิดยังไง อันเนี้ยมันก็คงต้องเป็นนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ อยู่ที่ว่าคุณนั้นจะมีสติในการตั้งมั่นและเตรียมรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไง จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมได้แบบไหน มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ไพ่ 100%แต่ว่าการกลับมาของคู่ครองคนรักเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าตอนนี้บางคนนะครับ ก่อนที่จะเป็นแบบนี้หมายความว่าคุณอาจจะต้องใช้ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะ บางคนนั้นอาจจะมีลักษณะของการที่แบบลังเลใจวิตกกังวล มีความเครียด มีความคิดบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้เติมเต็มแบบที่ไพ่บอก บางคนเนี่ยเปิดมาดูปุ๊บบอกเลยว่า ไม่เห็นเป็นอย่างที่บอกเลย แบบเนี้ยจริงๆอ่ะไพ่มันเสียมันก็มีอยู่อ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับไพ่ที่ดีมันก็มีอีกอยู่ แต่หมายความว่าโดยรวมคือหมายความว่าไพ่สรุปมันเป็นแบบเนี้ยว่าตัวตนคุณจะต้องมีความรักที่ดี แต่ขอให้คุณนั้นเปิดกว้าง เปิดกระทัดกับโลกออกมาตรงที่ว่าบางสิ่งบางอย่างเรายึดติดอยู่กับพันธนาการไพ่เนี่ยบอกเลยว่าคุณกำลังเครียดวิตกกังวลกับความรักความสัมพันธ์ แต่ก็ยื้อยุดฉุดกระชากอยู่ และก็เกิดความไม่แน่นอนสงสัย ลังเลอยู่นะครับ มีไพ่ Eight of Swords แล้วก็มีไพ่ The Hangman เข้ามาบ่งบอกเลยว่าคุณอยู่ในสถานะความตึงเครียด แล้วก็ยังหาทิศทาง ทางออกไม่เจอ มี8ดาบเกิดขึ้น 8 ดาบก็คือมืด8ด้านน่ะหมายความว่าคุณอาจจะยังหาทางออกไม่เจอ ส่วน Hangman คือตกอยู่ในภาวะของความดิ่งลง คือหมายความว่าคุณกำลังคิดเยอะคิดมาก หรือกำลัง บางคนก็กำลังคิดว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะรอดไหม หรือจะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแบบ ฉันจะต้องเลิกกับเขาไหมอะไรประมาณนี้มันความรู้สึกมันแกว่งนะ Two of Swords แล้วก็มาพร้อมกับ Two of Wands แค่ใบเดียวนี่ก็คือไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว อันนี้มาสองใบเลย แต่ข้อที่ดีหมายความว่าคุณยังตามส่องเขาอยู่นะ แต่ถามว่าส่องได้ไหม บางคนยังส่องได้อยู่ แต่บางคนอะส่องไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาอาจจะปิดกั้นพันธนาการตรงนี้ไปแล้วนะครับ มี Eight of Swords เกิดขึ้นด้วย บางคนยังรู้สึกลังเลใจอยู่ว่าจะคบต่อหรือจะเลิกหรือว่าจะ move on ดี เพราะว่า Two of Swords เป็นไพ่ของการที่ตัดสินใจอะไรแบบไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย คิดอะไรเป็นสอง คิดอะไรแบบ ย้ำคิดย้ำทำอยู่นะครับ กับความคิดและการกระทำเดินหน้า2ถอยหลังอีก3แบบเนี้ยมันรู้สึกเหมือนกับไม่ไปข้างหน้าเลย รู้สึกเหมือนกับว่าเห็นไหมถูกปิดตาเนี่ยไพ่มันบ่งบอก energy แรงตรงที่ว่าคุณกำลัง สับสนและกำลัง ไปไม่ถูกทางนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ลักษณะของการถูกปิดตา นี่ก็ถูกปิดตา คือยังมองเห็นทางไม่ออกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดบางแล้วคุณก็ยังส่องอยู่ตลอดเวลานะครับ ได้แต่ส่องแล้วก็มองดูแล้วก็รอว่าเขาจะปลดล็อกเราเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เขาจะกลับมา เมื่อไหร่เขาจะ อะไรแบบนี้สานสัมพันธ์หรือว่าอาจจะมี commit ที่เป็น commit ที่ดีเป็น commit ที่อาจเขาจะมาเติมเต็มสักทีอะไรแบบเนี้ยคุณยังรอคอยอยู่แต่จริงๆเนี่ยอยากให้รอคอยแบบนี้แหละรอคอยแบบมีสติรอคอยแบบ ส่องได้นะไม่ได้ว่าห้ามส่องแต่ถ้าส่องแล้วก็อย่าคิดมากปล่อยวางนะครับแค่ว่าเขาไม่มีใครก็โอเคละเราก็ดูกันไปก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้หรือบางคนไม่ถูกบล็อกแต่ว่าเราก็ส่องเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่เราจะได้เลื่อนสถานะเมื่อไหร่เขาจะทำอะไรแบบคือเรากังวลไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณยังมองไม่เห็นคุณก็จะเหมือนกับไร้ทิศทางอะสเปะสปะเดินไปเราก็ต้องตั้งสติก่อน นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในภาวะของความกดดันความเครียดอยู่เนาะก็ปล่อยวางตรงนี้ไปแล้ว คุณพอคุณติดต่ออะไรไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้แต่คุณยังติดต่อหมายถึงว่าคุณยังส่องก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้หรืออะไรแบบนี้คุณก็รู้สึกเหมือนอารมณ์ความรู้สึกมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วบางทีแล้วใครที่อยู่ด้วยกันก็ไป เขาเรียกว่าอะไรแหละอยากจะได้คอมมิตนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คุณนั้นคิดคุณก็เลยเอาความต้องการของเราไปคาดคั้นกับเขาว่า เราอยากได้ commit อ่ะคุณต้องให้ commit กับเราอะไรแบบเนี้ยคือมันมี strength เกิดขึ้นอะ strength อะหมายถึงโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยผู้ชายอาจจะมีผลน้อยกว่าแต่ผู้หญิงมีผลเยอะกว่าตรงที่ว่าผู้หญิงข่มขู่ในที่เนี้ยมันมีหลายสาเหตุหลายความหมายแต่ถ้าเป็นผมคิดคืออาจจะแปลว่าคุณอยากได้ commit มากกว่า แต่คุณยังไร้ทิศทางอยู่แต่คุณอยากได้ commit เพื่อให้เขา มาเป็นของเราประมาณนี้มันรู้สึกเหมือนเราทำทุกอย่างได้เพื่อที่เราจะให้เขากลับมาเพื่อที่ให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเพื่อที่ให้เขานั้นสนใจเราคุณทำได้ทุกอย่างแบบนี้นะครับราศีธนูลัคนาธนูระมัดระวังนะครับว่าบางทีแล้วเราอาจจะยึดติดกับเขามากเกินไปมันอาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นดิ่งลงเนาะแต่ไม่เป็นไรนะ ที่พูดมาเนี่ยบางทีอาจจะบอกว่าดูมันร้ายจังเลยจริงๆมันก็อาจจะร้ายอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ตามจริงมันเป็นที่ทัศนคติและความคิดของคุณเท่านั้นมันไม่ได้เป็นคือโดยรวมเนี่ยไพ่บอกเลยว่ามันเป็นอยู่ที่ความคิดของเราถ้าเราปล่อยวางความคิดอย่างเดียวอะทุกอย่างอะมันดีหมดเลยนะครับและอารมณ์ด้วยไพ่ใบเนี้ย คือมันรู้สึกเหมือนหึงหวงรู้สึกอยากเป็นเจ้าของรู้สึกเหมือนกับความรักไปไปมามารู้สึกความรักอาจจะยังไม่ได้แบบลงตัวเราเลยรู้สึกเหมือนกับว่าเราเริ่มหึงเขาละว่าตกลงเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเขามีใครทำไมเขาไม่คอมเมนต์กับเราสักทีทำไมเขาไม่ทำตามสัญญาทำไมเขาไม่ทำนู่นทำนี่เราจะรู้สึกสงสัยไปหมดเลยอะนะครับดังนั้นราศีธนูลัคนาธนู ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยกำลังจะโคจรไปเป็นเน็ตแล้วหมายความว่าคุณกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับ จะมีกำลังที่อ่อนลงอะเนาะมันเลยทำให้ตัวคุณนั้นคิดมากแล้วก็ฟุ้งซ่านไปนิดนึงเราควรที่ต้องจัดระเบียบความคิดใหม่ประคองไปนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่ดีคือไพ่อยากจะบอกว่าควรประคองความรักความสัมพันธ์ไปแล้วรอแบบมีสติรอแบบ รอวันที่เขาจะมา commit กับเรา ถามว่าอาจารย์แล้วเขาจะมา commit กับเราได้ยังไงมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละเพราะอะไรครับ อย่างที่ไพ่บอกว่าร้อยเรียงกันไปเนี่ยไพ่ประจำตัวได้ Ten of Cup แล้ว มีไพ่ The Sun มาอีก ยังไงก็การันตีว่าคุณน่ะสามารถที่จะมี commit กับเขาได้อยู่นะTen of Cup แล้วก็ The Sun เนี่ยมาปรากฏแล้วยังไงก็บอกว่าคุณก็ได้ commit อยู่แต่ขอให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่งเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องดูด้วยว่าเขาต้องการหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราต้องการฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่ต้องการแบบเนี้ยมันก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราก็จะแบบ กังวลแล้วก็เกร็งแล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดและกดดันตัวเองแบบเนี้ย เราควรจะปล่อยวางแล้วก็รอคอยความรักความสัมพันธ์แบบนี้เพราะว่าเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องประคองความรักความสัมพันธ์โดยที่ เราต้องใช้ ลักษณะของการอ่อนหวานอ่อนโยนหรือลักษณะของการที่ต้องเข้าหาเขาโดยการดูแล take care กับเขาเพื่อให้เขาเห็นเพื่อให้เขารู้ว่าโอเคเราเนี่ยคือคู่ของเขาไม่ใช่ว่า โทษนะครับบางคนก็อาจจะ ทำแบบพฤติกรรมแบบว่าเช่นเราก็จะสั่งเขามากเกินไปกดข่มเขามากเกินไปแล้วก็อยากได้ commit เกินไปทีเนี้ยมันก็ เป็นไม่ได้อะครับเพราะเราไม่ยอมอะไรเขาเลยแบบเนี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะเราก็ควรที่จะปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ลงไปแล้ว ค่อยๆที่จะรอคอย ความคิดแล้วทุกอย่างมันก็จะตกผลึกแล้วคุณก็สามารถที่จะ มีออกดอกออกผลเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่เก็บเกี่ยวในเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้หมายความว่าเขาก็จะมาดูแลช่วยเหลือหรือมา take care กับเรามากขึ้นให้ commitment กับเรามากขึ้น ทุกอย่างมันก็จะดู complete ไปหมดเลยนะครับทีนี้ขอให้คุณนั้นอดทนรอแล้วกันเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยบอกแล้วนะมี The Sun แล้วก็มี10ถ้วยเนี่ยมาบอกเลยว่ายังไงคุณก็ได้ commit ที่ดีและมีความรักความมั่นคงต่อกันได้มีไพ่1เหรียญเกิดขึ้นด้วย1เหรียญเนี่ยหมายถึงความมั่นคง1เหรียญหมายถึงในเรื่องของความที่คุณต้องอดทนและอดกลั้นและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่คุณนั้นคิดและปรารถนาแต่บางทีแล้วเราก็ต้องไม่หวังเกินกว่าความสามารถของเราที่จะไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเราแอบรักใครเนี่ยหมายความว่าเขาจะมา ชอบเราไหมอันนี้คือมันก็หวังเกินตัวไปหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสนะมันก็มีโอกาสแหละแต่ก็ขอให้คุณนั้นอย่าหวังเกินกว่าสิ่งที่มันจะเป็นไปได้เราก็คือเผื่อใจ ถ้าเกิดเขามาชอบเราได้มันก็ดีแต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราเราก็ควรที่จะ move on ไปข้างหน้าและหาคนใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคปัญหาทางใจขอให้ชาวราศีธนูนั้นคิดและตัดสินใจเป้าหมายที่แน่นอนและชัดเจนนะครับแต่ไม่ต้องกดดันตัวเองนะนี่ไพ่แฮงแมนมาเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่นะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก3ใบนะครับ มีไพ่ The Fool มีไพ่ The High Priestess แล้วก็มีไพ่ Temperance นะครับแสดงว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและกลับมาของคู่ครองได้จริงๆแต่ว่ามีไพ่สังฆราชดินีด้วยแล้วก็ไพ่ The Fool ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์คงจะปล่อยวางความรู้สึกชิลๆหลั่นล้าไปก่อน The Fool นะครับอย่าเพิ่งจริงจังกับตรงนี้มากมายโดยเฉพาะใครที่มีความรักที่เป็นเชิงซ้อนไพ่ The High Priestess เนี่ยมาบอกว่าโดยเฉพาะผู้หญิงใครที่เป็นเชิงซ้อนเนี่ยหรือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่แน่ไม่นอนหรือความรักที่อาจจะยังไม่มีคอมมิตที่แบบชัดเจนเราควรปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดแล้วพยายามทำตัวเองให้ดูสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลาทำตัวเองให้เหมือนกับประคับประคองความรักไปให้ดีที่สุดนะครับอย่างที่บอกว่าใช้การอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนและก็พยายามดูแล take care กับเขามากที่สุดทุกอย่างอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโดยที่เขานั้นกลับมาที่จะชอบเราหรือมาดีกับเราได้ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ถูกปิดกั้นหรืออาจจะถูกบล็อกเฟซบล็อกไลน์เนี่ยจะได้รับการปลดล็อกแล้วก็กลับมาคุยกันได้หรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณควรที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกไม่ใช่ว่าเขากลับมาก็ยังทะเลาะยังหึงหวงยังงัดข้อต่อกันแบบนี้ไม่ได้นะครับเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างซะทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยากได้แบบไหนคุณควรทำแบบนั้นก่อนแล้วทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้แน่นอนเพราะว่าไพ่ The Temperance มาสรุปบอกเลยว่าคุณควรที่จะต้องปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เป็นในทิศทางเดียวกันให้ได้นะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอะไรที่เป็นความรักที่ไม่ชัดเจนความรักซ้อนเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทิ้งมันไปให้หมดแล้วเริ่มต้นพยายามทำตัวเองให้สดใสร่าเริงแจ่มใสให้มากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบว่าสนใจเราเท่าที่ควรแต่ในอนาคตไม่แน่ว่าเขาจะต้องสนใจคุณได้โดยการที่คุณจะต้องบริหารเสน่ห์นิดนึงมีไพ่เดอะซันด้วยชัยชนะก็มา10ถ้วยก็หมายถึงในลักษณะของความรักกันเต็มๆแต่ขอให้คุณอดทนและหนักแน่นมั่นคงไว้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นในทิศทางที่ดีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ